รายการ Idea มาแล้วจ้า
แม่อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วนะครับ ว่าวันนี้เรามีเสื้อยืดนะฮะมาแนะนำให้คุณผู้ชมกันนะครับ แต่ว่าเสื้อที่ว่านี้เขามีเรื่องราวด้วย
อืม
แล้วก็ชื่อร้านเก๋มากๆเขาชื่อร้านว่าร้านไก่สามเสื้อมีเรื่อง
ค่ะ ชื่อร้าน เออตอนแรกนึกว่าอ่านผิดอ่ะ
โอ
เออมัน้มีเรื่องจริงๆอะเนี่ย
สุดยอดมากเลยนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาถามแขกเชิญของเราดีกว่านะครับ
ค่ะ
กับคุณพิทยะนะครับ ชีระศักดิ์วงศ์นะครับ ผมสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสัดี
บ
สวัสดีค
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีค่รับ
ะ อ่ะ
แม่ต้องถามที่มาที่ไปก่อนครับพี่
ค่ะ
ครับ
ชื่อร้านเนี่ยเป็นเป็นมายังไงครับ
ก็ชื่อร้านคำว่าไก่สามเนี่ยเป็นชื่อร้านของแม่ที่ที่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับผม
คือแม่มีร้านอยู่แล้วชื่อว่าไก่สาม
แล้วเราก็ดึงมาใช่ ใช่ครับ
เป็นร้านอะไรคะไก่สามเนี่ย
เป็นร้านขายทองครับ
โอ้
โอ้
ไม่เกี่ยวกัน
นึกว่าขายไก่
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน
ขายทองนะฮะ
ขายทองเลยนะคะ
แต่มีชื่อร้านว่าไก่สาม
เออ
ครับสาขาสามไก่
ทำไม
โอ้
ร้านร้านทองตาไก่สาขาสาม
โอ
ครับ
อ๋อคือมีร้านทองอยู่สามร้าน
้
ใช่ครับเป็นของ
อุ้ยรวย
นัด
ญาติของ
นะเนี่ย
นัด
ญาติของญาติ
นัด
ครับพี่พี่นี่ไม่ธรรมดานะพี่
ครับ
อ่ะ
เรียนหน่อยสิ
พอมีไก่อุ้ยหน้ามืดเลย
เซเลยเห็นไหม
หน้ามืด
เห็นไหมเซเลย
พอมีไก่สามปุ๊บ
ครับ
อ่ะ
ก็ที่ดึงคือที่ดึงชื่อนี้มาเพราะว่าผมอยากให้มันรู้สึกเหมือนทำอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยเปิดร้านเสื้อก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านี้ทำไมต้องไก่คะพ่อแม่ชื่อไก่ตา
อ๋อ
อ๋อไก่คือเป็นคำที่คุณตาเขาพูดชัดที่สุดในบรรดา
ยายปะ อ๋
อืม
คำ
อ
อะไรเงี้ยครับภาษา
ครับผม
อืมอืมฮึ
ไทย ครับ
อ๋อแล้ว
มี
ส่วนคำว่า
ค่ะ
ครับ
เสื้อมีเรื่องก็เป็นเสื้อของผมมันจะมีเรื่องราวครับ
มีเรื่องทุกตัวจริงๆ
อ๋อ
ใช่ซื้อเสื้อตัวหนึ่งก็จะมีเรื่องเป็นแพนด้าของแต่ละตัว
ค่ะ
โอ
ครับ
อ
เป็น้เรื่องเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับไวรัสแพนด้า
ืม
ครับผม
ไวรัสแพนด้าเป็นไงอะคะไวรัสแพนด้า
ครับ คือไวรัสแพนด้ามันระบาดไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างครับแล้วมันก็เลยลงมาสู่แพนด้าแต่ละตัวก็จะเป็นชีวิตของแพนด้าแต่ละตัว
โอ
เอ
ที่เรา
้
ครับผม
อดูแบบลึกซึ้งอะเนาะ
การ์ตูนทุกทุกเส้นทุกลายเส้นเนี่ย
<laughs>
ค่ะ
คือวาดเองไหมฮะ
วาดเองครับแล้วก็มีน้องดีไซน์ด้วยครับ
ก็คือ
อ๋อ
น้องวาดด้วย
ปกติเป็นคนที่เขียนการ์ตูนอยู่แล้วเขียนการ์ตูนขายเลยอย่างนี้เหรอ
เขียนการ์ตูนอยู่แล้วครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ยเก่งอ่ะ
โอ้ จริงว่า
ส่งสำนักพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ส่งสำนักพิมพ์ด้วย
ผลงานผลงานล่าสุดอะไรครับ
ใช่
ค่ะ
ผลงานล่าสุดของของผมจะเป็นลงใน Pocket Book อยู่ครับเป็นลงใน
อ
อ๋อ
หนังสือ magazine
ื ม
ครับผม
ครับเป็นชื่อหนังสือว่าอะไรอะไรก็ฮาครับมีขายที่เซ
ค่ะ อะไร
อ๋อ
เว่นอีเลฟเว่น
อะไรก็หาที่เซเว่น
อ๋อเซเว่นมีขายใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูผล
เออ
ครับ
งานพี่เขาเนาะ
ทำงานแบบนี้แบบว่าเขียนวาดการ์ตูนแล้วทำไมถึงคิดว่าลายเส้นของเราเนี่ยต้องมาอยู่ในเสื้อฮะ
อุ้ยเสื้อยืดเพิ่ง
อ่าฮะ
ใช่ไง
เห็น
<laughs>
เออเพราะอะไรครับอะไรเป็นจุดที่แบบอยากทำเสื้อจังเลย
ก็ที่ผมทำเสื้อนี่เพราะว่าคืออย่างหนึ่งคือผมทำเสื้อแล้วผมจะได้เอามาใส่เองด้วยครับ
อื
โอ้เป็นเอกลักษณ์ตัวเองเลยใช่
ม
ใช่ครับ
ไหม
ค่ะ
ใช่ผมก็อยากทำเสื้อที่มีลายที่ตัวเองคิดอะไรอย่างนี้
ครับผม
เออเนาะ
แล้วก็เสื้อมันมีข้อดีหลายๆอย่างคือมันเป็นเป็น
ค่ะ
pattern ที่ไม่ไม่ตายอะครับ
อืม
อืม
คือมันไม่เอาออก
ค่ะ
โอ้
ครับมันก็เป็นเป็น pattern T-shirt มาอย่างนี้ตั้งนานแล้วอะครับแล้วก็
อื ม
อ๋อ
พอเราเอาลายลายที่เราออกแบบลงไปในเสื้อมันก็มันก็เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนแบบได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋
อืมแล้วอัน
ครับ
อ
นี้เวลาเสื้อแต่ละตัวซื้อไปนี่ก็จะได้แบบหนังสือแต่ละเล่มไปด้วยใช่ไหม
หนังสือไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็จะเป็นเรื่องของ
คะ จะได้รู้ว่า
อ๋อ
เสื้อแต่ละตัวเนี่ย
มีเรื่องราว
มีลายอะไร
อ๋
ยังไง
มีเรื่องราวอะไร
ใช่
อ
เนาะ
ใช่ครับ
นะฮะ
เออ
บางคนเขาซื้อเสื้อไปนะเห็นลายปุ๊บก็ดูว่าน่ารักดีนู่นนี่นั่นแต่คุณรู้ไหมโอ้เขามี
อ่าแต่ที่จริงแล้วมันมีเรื่อง
ใช่
เรื่องนะฮะ
มันมี story ครับ
อืม
โอ้โหมาเป็น
ค่ะ
story เลย
เดี๋ยวขอถามเสื้อตัวนี้หน่อยแล้วกันสงสัย
ครับผม ตัวนี้ฮะ
แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อครับ
อ่า
เออเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ดู วี ที อาร์ ก่อนนี่คือเสื้อลายต่างๆนะฮะ
อ่า ค่ะ
ใช่
นี่ไง
ดัก
เท่ไหม
เออ
เนี่ยอย่างอันนี้ก็จะมีเรื่องเป็นจระเข้
เออ ครับผม
เป็นเรื่องของจระเข้นะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับมีเป็นเล่มออกมาเหมือนกัน
อืม
ผู้ชายผู้หญิง โอ
แพนด้า
้ จริงๆแล้วเนี่ยที่มาออกรายการของเราเนี่ยเห็นเห็นแต่สีขาวจริงๆแล้วมี
ยัน ค่ะ
ใช่
กี่สีบ้างฮะเสื้อ
มีหลายสีนะครับก็จะ
ค่ะ
ครับผม
มี สีสีของผมจะเป็นสีออกตุ่นๆนะครับเป็นอย่างเงี้ย
ตุนตุน
อ๋อ ใส่แบบชิ
สีขาวเทาดำ
ค่ะ
วๆ
ใช่ครับก็
อ่า
สบายๆโอ
จะเป็นสีน้ำตาล
โอ้ยแพนด้า
้
อ่อนๆ
เซ็กซี่มากเลยตัวนี้อ่านี่ค่ะเสื้อที่อยากจะถาม
ครับ
อ่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้คือใครอะคะ
อันนี้เป็นเอ่อแม่หญิงเลไล
แม่หญิงเลไล
เห็นไหม
<laughs> ครับ
อ๋อเออคุณนัทคุณรู้ได้ไงอะคุณถามเขาก่อนฉันเหรอ
เออ ไม่ได้ถามเลยผมผม
จริงเหรอ
ขุนศึกขุนศึกตอนนั้นทำช่วง
รู้ว่า
ขุนศึกก็เลย
ขุนศึกใช่ครับ
ผม
แบบเป็น
ผมรู้เลย
อันนี้
เทรน
ว่าเป็นคุณพลอยเชอร์มาน
จะเป็น คอนเซปต์อีกเสื้อหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นคอนเซปต์เสื้อหน้าคนเสื้อหน้าคุณคือเราสามารถส่งรูปมาแล้วทำเป็นรูปหน้าเราได้ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นกลับไปต้องไปทำมุตากับมุนินนะ
โอ้
ได้
คะเสื้อ
<laughs> กำลังดัง
ค่ะแล้วก็ทำเสื้อผอให้นัดด้วย
ทำไมครับ
ได้ครับ
เอาแรงเงากำลังมา
ผอไปว่าอะไรครับ
ผอ
เออ แปลว่าอะไร
ผู้อำนวยการ
อ๋อเหรอ
อืม
นึกว่า อ่ะเรารู้แหละว่าเรื่องราว
อ่า
เนี่ยครับ
เป็นยังไง
ค่ะ
เสื้อมันจะมีหลายหลายคอนเซปต์อะครับ
อ๋อให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะ
อืม
ให้กล้องซูม
ครับอ่า
ค่ะ
เข้ามาใกล้ๆก็ได้
นี่ครับผมหลายคอนเซปต์เลยนะให้ให้เลือกกัน
ครับ
เอาเป็นของคงของขวัญอะไรอย่าง
ครับ
พอจำได้ไหมฮะ
นี้ก็ดีเนาะ
ใช่ทำเป็นของขวัญ
ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ลาย ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดที่ทำอยู่ตอนนี้มี สี่สิบห้าสิบลายแล้วครับ
สี่สิบห้าสิบลายเลยแล้ว
ใช่ครับ
อือฮึ
ลายไหนขายดีที่สุดเลย
ก็เป็นลาย อืม
นี่ดูฮะ
อ่าลายนี้ครับลาย
ตัวท็อปตัวท็อปไงผลิต
ลาย
เออ
มากสุดเลยฮะ
นี้ครับ นี้
best seller
ชื่อชื่อลายวิทูเวียนครับ
โอ้
วิทูเวียนอ่า
ครับเป็นภาพวิทูเวียนของเลโอนาร์โด ดาวินชี
อ่าฮะ
อ่
ครับแล้วมาทำเป็น
อ่าฮะ
า
แพนด้า
โอ้
อ่า
ย เออนี่คือตัวท็อปเลยใช่ไหมฮะ
เอ
ใช่ครับ
ขายดีมาก
อ
แล้วก็สครีมอันนี้ก็อันนี้ก็ขายดีครับ
ครับต่อเดือน
อ่
ตอนนี้ขายดีเช่นเดียวกัน
เป็นภาพสครีม
า
ไอศครีม
ภาพสครีมเป็นภาพศิลปะเหมือนกันครับ
ค่ะ
โอ
เอ
ครับ
้
อ
นี่ของขายดีเห็นไหม
เออ
ครับ
สุดยอดเลย
ต้องถามราคาหน่อยตัวหนึ่ง
ก็จะมี story
ราคาเนี่ย
นี่ขายตัวเท่าไหร่อ่ะ
ราคาเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยเท่าไหร่ครับผม
ราคาก็สองร้อยเก้าสิบครับ
สองร้อยเก้า
สองร้อยเก้าสิบ
ครับ
สิบ
บาท
แต่ถ้าจะเป็นเสื้อหน้าคนนี้จะเป็นแบบสั่งทำมันก็จะมีราคาตั้งแต่สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม ค่ะ แล้วแต่ อ
โอ
แล้วแต่แบบ
ื
้
ครับ
มแล้วถ้าซื้อสามตัวคะลดไหม
เออเก๋มาก
ก็ลดได้ค่อยคุยหลังไมค์หลังไมค์
ค่อยคุยหลังไมค์อืมนี่ร้านอยู่ไหนคะร้านอยู่ไหน
เอออ่ะตอนนี้ผมว่า ร้านอยู่ที่ไหนครับ
<laughs> ร้านอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรครับ
ค่ะ
ครับ
โครงการเจ็ดซอยห้าครับ
โครงการเจ็ดซอยห้าตอนกลางคืนขายไหมคืนวันศุกร์เนี้ย
เอ่อขายแค่เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ
ใช่สิบ
เออ
เพราะว่าคืนวันศุกร์มันก็มีไง
ใช่ครับ
คือวันศุกร์ของขาย
เพียเพราะว่าเพียไปเดินทุกศุกร์
เขาส่งขายส่งนะ
หรือไม่ก็สั่งสั่งซื้อมาทางเว็บก็ได้ครับมีเว็บ
อ่า ค่ะ
อ๋อนะฮะ
ขึ้นไก่
มี
เว็บอะไรครับ
ไก่ขีดสามไก่ขีดสาม
ดับเบิลยูดับเบิลยูไก่ขีดสาม shop com นะคะ
shop com ครับ ใช่ครับ
อืมในเว็บไซต์มีอะไรบ้าง
แล้ว อืม
ก็จะมีแบบเสื้อให้ให้เลือกครับ
ค่ะ
เลือกกัน
แล้วก็หรือว่าจะกดลิงก์เข้าไปมันก็จะมี Facebook ให้เข้าไป
อืม
อืม
คุยก่อนก็ได้ ถ้าเป็นเสื้อหน้าคนอย่างเงี้ยครับก็สั่งทำส่งรูปมาทางอีเมลก็
อ๋อ
อืม
คุยกันอีกทีหนึ่ง
ถ้า
ครับ
อ๋อ
สั่งสักสี่ห้าร้อยตัวนี่ก็คงลดให้เนาะ
โอ้ลดได้ลดระเบิดเลยครับ
เออ จริงปะครับ
เออ
<laughs> ให้สั่งมาก่อนครับ
ซื้อทำเป็นของชำร่วยไงเอ
เอาเบอร์ไว้เลย ผมจะเอา
อ
ผมจะเอาไว้ไปญี่ปุ่น
อืมแล้วทำไปแจกแฟนคลับ
อ๋อ
ไม่แจกขายสิครับ
อ๋อ
ครั้งที่แล้วผมไปผมผมทำไงรู้ไหม
ทำไงครับ
ผมสกรีนชื่อผมตรงหัวใจอะคำว่า
แน่
เอ็นยูที
น
ฮะ
นัด
คุณรู้ไหมผมขายตัวเท่าไหร่
ขาย
เท่าไหร่
ผมขายตัวละเจ็ดร้อยกว่าบาท
เออ
อ๋อแล้วขายออกไหมครับ
ผมผมผมสั่งเจ็ดสิบตัวครับพี่
เออ
ขายไหม
ขายหมดเกลี้ยงเลย
โอ
อ๋อสุดยอด
เดี๋ยวต้องติดต่อพี่แล้วแหละเพราะว่าผมจะไปปีหน้า
ได้เลยครับ ได้
เออ
ประมาณมีนา
เลยครับ ได้ครับได้ได้ครับ
นะพี่นะ เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้เลย
เราก็สั่งพี่เขาถูกๆแล้วก็ไปขายแพงๆนิสัยไม่ดีอ่ะ
ใช่ไง อันนี้เนี่ยสั่งทำเห็นไหมนะประมาณ
<laughs>
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะเ
สี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
ออ
พี่เขาถ้าเกิดสั่งเยอะก็จะลดให้ตัวละสองร้อย
อืม ค่ะ
เออเพราะว่าพี่เขามีบล็อกอยู่แล้วไงบล็อกสกรีนเนี่ย
อืม
อ๋อครับผม
อ่า
เออใช่ไหมพี่
อ่า
ค่ะ
อ่า
ครับใช่ใช่
พี่เขาไม่ธรรมดานะ
ทำไมครับ
บ้านมีร้านทองสามล้านเขียนการ์ตูนมีร้านขายเสื้อ
อ่า อ่า ครับ
เคยได้รับรางวัลด้วย
รางวัลอะไรครับพี่
ครับเป็นรางวัลอ่าประยุทธ์เงากระจ่างครับ
อืม
โอ
เป็นรางวั
อืม
้
ลที่ทำแอนิเมชันนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นรางวัลของแอนิเมชันเรื่องสั้น
โอ
อื
ครับจาก
้
ม
เทศกาลหนังสั้นครั้งที่สิบสาม
โอ
โอ
ครับ
้
้นี่พี่
นี่ถ้าไปออกเทคมีเอานี่ไม่มีใครปิดไฟนะเนี่ย
เออ
เออ
สุดยอดเลย
สุดยอดจริงๆนะคะโปรไฟล์เป๊ะมาก
นะฮะ เอ้ขนาดตัวเองชอบเลยใช่ไหมล่ะ
อ่า
เอ้ยจับข้างจับขาตั้งแต่บอกอยู่ร้านร้านทองแล้วครับ
ก็ ตอนแรกบอกว่าขายเสื้อธรรมดาพอบอกว่าร้านทองสามล้านก็
โอ้โหเออ
จะเป็นลมหน้ามืดหมด
ไม่อีกสองล้านของญาติครับของ
ของญาติ
ไม่เป็นไรก็
ของแม่ร้านเดียว
เดียวกันนั่นแหละ
<laughs> อ๋อโอเค
เออ
เอออ่าให้พี่เขาฝากฝากเสื้อฝากผลงานเขาดีกว่า
เออ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าชอบเสื้อแนวแนวสไตล์ art art แบบเพี้ยนเพี้ยนแปลกๆอะครับ
ค่ะ เพี้ยนเพี้ยน
เป็นเพี้ยนแปลก
ครับก็มาดูที่ร้านไก่สามเสื้อมีเรื่องได้ครับ
ขายเองเลยไหมคะหรือว่าจ้างลูกน้อง
ก็มีมีไปขายเองตามคอนเสิร์ตบ้างครับ
โอ
ตามคอนเสิร์ตจะไปขาย
ใช่ครับ
้
เองอ
ครับผมตามคอนเสิ
ครับ แล้ว
ืม
ร์ตขายดี
ก็
ค่ะ
ใช่แล้วก็อ่ามาดูที่ร้านก็จะมีเด็กขายอยู่ครับหรือว่าจะสั่ง
อืมเจ้าของร้านชื่อชื่ออะไรคะชื่อเล่น
ชื่อพีทครับพีท
ชื่อพีทเผื่อไปที่ร้านแล้วไปเจอลูกน้องจะได้บอกว่ารู้จักกับคุณ
พี่พีทอืม
ได้
พีทค่ะได้มีส่วนลดอะไรอย่าง
ครับผม
ได
งี้ไง้
ครับหรือว่าสั่ง
เออไง
เออ
มาทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็ที่ขึ้นอยู่
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นเสื้อเสื้อหน้าคนนี่ก็ก็คือส่งอีเมลมาได้
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ครับมาสอบถามก่อนได้ส่งรูปมาเลยก็ได้
แล้วสั่งนานได้นานไหมกว่าจะได้
เออนานไหม
อันนี้ประมาณเกือบสองอาทิตย์ครับ
เกือบสองอาทิตย์
อืม
ครับพวกนี้จะเหมาะสำหรับแบบทำตัวเดียวเหมาะสำหรับเป็นทำเป็นของขวัญวันเกิดทำเป็นของขวัญรับปริญญาอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ รับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยอื
อ๋
ใช่เพราะว่า
ม
อ
มันจะเป็นหน้าของเจ้าของที่ใส่เลย
ครับผม
อ่
ครับ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยต้องทำเป็นบล็อกขึ้นมาไหมฮะ
า
ไม่ครับตรงนี้จะเป็นเทคนิคแบบ print screen
อ๋อ
อ
คนละแบบครับ
เป็นสกรีนเอา
ืม
ใช่ครับ
อ๋
ค่ะ
ครับ
อดีมากเลย
เออ
ครับ
เราก็เพิ่งรู้นะ
เป็นไอเดียเจ๋งๆเนาะ
ใช่แล้วก็ยังมี
<laughs>
ค่ะ
ลายนะฮะให้เลือกสรรกันอีกเยอะเลย
อืม
ย้ำอีกทีครับร้านอยู่ที่ไหนครับผม
ครับตลาดนัดสวนจตุจักร โครงโครงการเจ็ดซอยห้าครับเป็นโซนพวก
โครงการเจ็ดซอยห้า
ใช่โซนพวกภาพวาดศิลปะเยอะๆครับ
อ
อ่า
ครับ
ื
นะครับมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมฮะเผื่อ
มค่ะ
ครับก็ศูนย์แปดห้าครับแปดสี่สี่สี่ห้าหกห้าครับ
ไปไม่ถูก ครับ
ค่ะหรือว่าลองเข้าไปดูที่
อ่านะครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท
ไก่
ไก่
ขีดสามช็อป
ขีดสามช็อป ดอทคอม นะคะไก่ก็
ใช่
ถูกต้อง
เค ไอ เลย
โอเค
ใช่ครับ
อืม
นะครับวันนี้
ค่ะ
ครับ
ฮะต้องขอบคุณพี่พีทมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ราวดีๆนะฮะให้แก่เราและ
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค
ครับ
โอ้โห่
ะ
แหมเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมอ่ะฮะตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาครับยังมี
ฮะ
Idea รออยู่ครับ
รายการ Idea มาแล้วจ้า